สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผม Teddy On Tour ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านผาฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับในช่วงเวลายามเย็นที่แสนจะสวยงามเช่นนี้ครับ เรามาเจอกับช่างภาพมืออาชีพพี่โยชิครับผมกำลังถ่ายรูปฮะรูปเครื่องดื่มครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะเป็นเครื่องดื่มตรงนี้ครับ
พี่โย เปิดได้เลย เดี๋ยวใจเย็นเอาให้มาเดี๋ยว
เราก็มาดูกับเบื้องหลังการถ่ายรูปของพี่โยชิครับผมสวัสดีพี่โยชิกันก่อนเลยดีกว่าสวัสดีครับพี่โยชิครับ
สวัสดีครับผมโยชิกะหัวใจโซทิมครับ
โอ้พี่วันนี้พี่โยชิมาทำอะไรครับไหนเล่ามาให้ฟังหน่อยสิครับ
อ่าวันนี้มีถ่ายผลิตภัณฑ์ถ่ายสินค้านะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยเครื่องดื่ม แล้วก็เดี๋ยวจะมีเมนูอาหารถ่ายด้วย
เมนูอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่ครับที่อาซาโกบ้านผาฮี
โอเค ร้านอะไรนะครับ
อ่าอาซาโกครับ หรือ
อาสา
อาสาพาโก
อาสาพาโก
อาสาพาไปเที่ยว
อาสา
อ่าอาสาพาเที่ยวนะครับ
โอ้โห วันนี้พี่โยชิถ่ายอะไรยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยสิครับ
อ่าตอนนี้กำลังถ่ายตัวนี้เป็นไวน์ขาวเนาะเป็นเครื่องดื่มครับผมเราก็จะจัดแสงมาในสไตล์ที่แบบว่าเอ้ยดูมันเหมือนดูในแบบแวบๆหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
นะฮะ แวบๆหน่อยมาเดี๋ยวเรามาแอบดูพี่โยชิถ่าย
อ่าตอนนี้ผมต้องการใช้แสงสีแดงนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูหนึ่งภาพครับ โอเค เดี๋ยวมาดูหลังกล้องกันครับอ่ามาดูไฟล์หลังกล้อง
โอเค ว้าวคุณผู้ชมดูสิครับว่าภาพหลังกล้องกับภาพที่เรามองเห็นในฝั่งซ้ายตรงนี้
อ่า
แตกต่างกันมากแค่ไหนครับ โอ้โหถือว่าเทพมากๆเลยครับผมสำหรับฝีมือพี่โยชิฮะพี่โยชิครับมีเพจมีอะไรให้ใครติดตามได้บ้างไหมครับ หากใครอยากจะจ้างงานหรือติดตามครับ
อ่าสำหรับผลงานส่วนใหญ่จะลงใน Facebook มากกว่าเพจนะครับ Facebook ก็ภูธนะชมพูวิเศษนะครับผมหรือที่เพจก็ได้ครับผมช่างภาพบ้านนอกโยชิกะหัวใจโสทิมครับ
อืมแล้วใครอยากจะจ้างงานล่ะทำยังไงดีอะ
อ่าติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า สี่ สอง แปด สอง หก ครับ
รับงานทั่วราชอาณาจักรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมขอค่าน้ำมันก็ได้นะครับ
สักร้อยสองร้อย
<laughs> ไปได้หมดใช่ครับผม
<laughs> อ่าไหนเราบอกดูอุปกรณ์ซิว่าอุปกรณ์ที่มีเนี่ยใช้อะไร
ก็ใช้ตัวเก่าๆครับผม ดี สี่ เอส นะครับของ Nikon นะครับ แล้วก็เลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย นาโน สองจุดแปด ครับ
อือหือแต่ว่าคุณภาพงานอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ เรียกว่าไม่ธรรมดากันเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะเรารู้สึกว่าคุณเจ้าของร้านของเราจะมาอยู่ข้างๆนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ หมูอาซาโกครับผมขายที่พักเป็นหลักครับ แล้วก็อาหารแล้วก็กาแฟครับผม
อ๋อที่พักเป็นแบบไหนบ้างครับ
ที่พักเป็นแบบอ่าโฮมสเตย์เป็นนอนเดี่ยวนอนคู่นอนสามคนก็ได้ครับ
อืม โอ้ยมีกาแฟขายด้วยเหรอ
อันนี้เป็นกาแฟดริปครับผม
ว้าวต้องไปดริปเองใช่ไหม
อ่า ฉีกซองแล้วก็เทน้ำร้อนแล้วก็ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าอยากเขาอยากติดต่อมาอยากดูวิวสวยๆแบบที่ผมเห็นอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
เราติดต่อได้ที่ไหนครับ
อ่าที่เพจอาซาโกโฮมสเตย์คาเฟ่ครับ
ภา ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับผม
สะกดให้นิดนึงครับเผื่อน้องๆอยากจะ
อ่า A Z A G O
ดู ครับ
H O M E S T A Y
ว้าวแล้ว
C A F E ครับ
โอเค แล้วเบอร์โทรมีไหมครับเผื่อติดต่อง่ายขึ้น
ศูนย์เก้าศูนย์ครับเก้าห้าศูนย์
เจ้าสีอะไรเลือกได้
ห้าสองสองเจ็ด ครับ
เบอร์โทรโดยตรงเจ้าของร้านเลยไหมครับ
เบอร์โทรโดยตรงเลยครับ
โอเคเลยฮะสำหรับวันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมนอกจากได้มาคุยกับเจ้าของร้านนะฮะ มาดูวิวสวยๆที่นี่ครับผมมาดูพี่โยชิถ่ายรูปครับ โอ้ยนี่เรายังเจอช่างภาพมืออาชีพ หลายคนครับ มีพี่พงษ์ฮะมีพี่โป้ฮะมีพี่เติ้ลครับผมอยู่ตรงนี้ฮะและที่นี่นะครับมีอาหารหลากหลายให้เรารับประทานฮะอย่างเช่น อันนี้อะไรฮะตำไทยหรือว่าอะไรฮะ
ตี้ไส้กรอกค่ะ
อ๋อสปา อ๋อไม่ใช่ตำไทยเหรอครับ ว้าคิดว่าตำไทยโอ้ย
อยู่ตรงตลาดชุมชนนะคะ
ต้องไปตลาดชุมชนที่นี่ไม่มีขายใช่ไหมฮะน้องชื่ออะไรครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ชื่อมิวค่ะ
มีแฟนยังครับ
นั่นว่าแล้ว
<laughs> ตายละหวอนซะละ <laughs> น้องไม่ตอบแต่เดินหนีเลย โอเค <laughs> เป็นอันเข้าใจกันนะฮะคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าใครอยากมาดูบรรยากาศดีๆที่นี่นะครับ ใครอยากเห็นวิวสวยๆสาวสวยๆชมวิวแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ในคลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยเลยนะครับผมให้ไว้แล้วนะฮะและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy On Tour ครับ สวัสดีครับ